หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
Biker เขาจะมีนิสัยที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเอง
อ่า
ข้อแรกที่ต้องถามเลยเนี่ยนะ ระหว่างรถกับแฟนคุณจะเลือกอะไร
เป็นทริปใหญ่ร้อยกว่าคัน
แต่เผอิญเราก็มีธุระ
โอเค
ที่เราจะต้องไป
โอเค
อ๋อแบบ
จะเลือกอะไร
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คำถามจากชีวิตจริงหรืออะไร
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
แม่แม่ทางนู้นสาวโสดคนใหม่มา
อะไรจ๊ะ โอ้โหด้านหลังคือแบบขายดิบขายดีมากนะคะไม่รู้ว่าแบบว่าลงยันอะไรนะคะขอต้อนรับมิวค่ะ
ส่วนด้านหน้านะครับแนะนำให้เอาใบตองมาพับกระทงเล่นได้เลยเพราะว่าไม่มีใครไปไหนเลย
เฮ้ยเราต้องฮึดขึ้นมาเออโหโพเดียมหน้า
ฮะ แนะนำให้ถักโครเชต์หรือทอผ้าเลยเพราะว่าอยู่กันเหนียวแน่นไม่มีใครไปเลย
โอ้ย เฮ้ยเราต้องเอาให้ได้เว้ยเฮ้ย
โอเคเพราะนั้นแม่ฉันจัดความสดชื่นให้สาวๆก่อนดีกว่า
เออ เอาเผื่อจะง่วงเหงาหานอน
อาราบิก้าอยู่ในมือสาวๆแล้วครับนี่คือกาแฟโตเกียวบรูนะครับเป็นกาแฟสไตล์ญี่ปุ่น หอมเข้มไม่มีน้ำตาลกินได้ไม่มีพังในกระป๋องอลูมิเนียมสไตล์ญี่ปุ่นเก๋ไก๋มาก และระหว่างที่สาวๆจิบกาแฟนะฮะบอกเลยย้ำอีกทีว่าสถานที่ลี้ลับ เรียกว่าเป็นเมืองลับแลของคนโสดผู้ชายสี่ผู้หญิงเจ็ด
เฮ้ย
เขาต้องไม่ได้เข้าไปอ่านหนังสือกันแน่ๆโอเคเขาทำอะไรกันในนั้น
โอ้โหขยันค่ะ
Take Me Out Reality ไปส่องดู
ชมเลยค่ะ
ส่วนพี่แทนแบบ อะไรที่ผมแบบทำให้พี่ไม่พอใจอะไรผมก็ขอโทษแล้วพี่วันนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่แบบอะไรแย่งหรืออะไรนะพี่เข้าใจเข้าใจใช่ปะ
ถึงพี่จะชอบมากแค่ไหนแต่ว่าถ้าเขาชอบเองก็เท่านั้นจบ
ตลอดเวลาที่อยู่คือรู้ว่าเขาแบบ เขาใส่ใจเราอยู่ห่างๆรู้ว่าเขาแบบ เออเขาชัดเจนมาตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ยขอบคุณมากขอบคุณลิฟที่แบบ เออที่แบบรู้สึกดีกับเราขอบคุณมากจริงๆ
ขอโทษด้วยถ้า ทำอะไรออกไปแล้ว มันไปทำให้อู๊ดรู้สึกมากกว่านี้แล้วลิฟ กลับไม่ได้รู้สึกเหมือนที่อู๊ดรู้สึก
อู๊ดไม่เฟลนะอู๊ดไม่ได้คิดมากคือ คือผู้ชายมันก็มีเยอะแยะนะพูดกันตรงๆปะเออ
ทั้งหมดที่เห็นคือทั้งหมดที่เราออกอากาศได้
โอ้โห
มากกว่านั้นต้องไปดูในแอปพลิเคชัน เอส Play เท่านั้น
ห้ามพลาดค่ะ
แล้วบอกเลยว่า Love Guru คนต่อไปที่จะออกมาช่วยเหลือพวกเรา
นี่เป็นผู้ชายมาหลายสัปดาห์แล้วนะ
เราจัดเป็น Love Guru ผู้หญิงบ้าง จะได้เป็นปากเสียงแทนสาวๆ
เออ ใช่
และที่สำคัญก็คือว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการทำหน้าที่
จะได้เข้าใจ
Love Guru
อ่ะ
เธอเคยไปในสถานที่โหดเหี้ยมกว่านี้ คือเธอเป็นเป็น Love Guru ใน Take Me Out Reality
โอ้ยโหดจริงๆ
แล้วเธอก็ทำหน้าที่นั้นอย่างยอดเยี่ยม
อ่ะ
วันนี้บอกเลยว่าสาวๆทั้งสามสิบคน พวกคุณต้องพึ่งเธอครับ Love Guru เชิ
เชิญค่ะ
ญ ป้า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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้หญิงคนนี้ผมร่วมงานกับเธอมาหลายครั้ง
สวัสดีค่ะ
เธอเป็นที่สุดจริงๆเอางี้เล่าให้เราฟังหน่อยว่าวันที่คุณไปเป็น
สาธุค่ะ
Love Guru ที่ Take Me Out Reality ตรงนั้นเขาดุเดือดกันขนาดไหนอะ
เขาดุเดือดเขาแบบว่า
ยังไง
เอ๊ะ ตกลงจะใช่ไม่ใช่
เขาพูดกันตรงๆเลยฮะ
เขาพูดกันตรงๆ เอ๊ะ จะใช่ไม่ใช่ แล้วพี่เพชรคิดว่าเขารู้สึกยังไง
อ๋อ
เอ๊ะแล้วคู่นั้นจริงหรือหลอก
อ่า
อุ้ยโหวุ่นวายเลย
เขามีปาดกันหน้ากันแบบหน้างาน
มีปาดหน้ากันหน้างาน
วันนี้เนี่ยบรรยากาศสบายกว่านั้น
เหรอคะ
เพราะอันนั้นเนี่ยมีคู่เดทแล้วไปตัดสินใจกันอีกครั้ง แต่วันนี้สาวๆเนี่ยจะมาค่อยๆเริ่มต้นทำความรู้จักผู้ชาย
เออ
ค่ะ
คุณนภาครับ ให้โอวาทสามสิบสาวโสดนะครับ
อุ้ย ตัวเองก็เอาไม่รอด
ว่านี่ปูไป
ไม่ ก็คือตัวเองอ่ะ ก็คือเอาไม่รอดหรอกใช่ไหม
เขาเอ้ยแต่เราแต่แต่
คุณ
แต่เราก็ยืนหยัด
พูดเลยว่าสัง
โอเค
เออ
และเราก็ผ่านมาทุกสถานการณ์
ครับ
ใช่
แล้ว
ผม
สังเวียนต่างๆเราผ่านแล้ว
ผ่านมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
พอจะดูออกแล้วก็พอจะมองตาแล้วก็รู้แล้วว่า
อ่ะ
ได้ไม่ได้
อ๋อ
โอเค
อ่า
วันนี้เลิฟกูรู
ค่ะ
ท่านนี้นะฮะจะยืนหยัดเคียงข้างสาวๆโสดทั้งสามสิบคนโอเคพร้อมนะครับ
ค่ะ
พร้อมค่ะ
คุณแพทย์ณปภาประจำที่
เชิญค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับเอาล่ะสาวๆไม่ spoil แล้วกันว่าหนุ่มโสดคนนี้เป็นยังไง
เอาอย่างนี้ต่างชาติหรือว่าจะไทยเนี่ยฮะ
ไทยแท้บ้าง
เออ
พูดจากันจะได้ฉะฉานกันสักที
อ่า
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
อ่า
โอ้โห ใครต้องการ bad bad นี่มาเลยอะ
โอเค
พี่ พี่ดูดีมากครับผม
ขอบคุณครับ
ใครมีหนวดดูดีทั้งนั้นแหละครับ
คุณแพ้เขา
อะไรฮะ
นี่หนวดเขามีไฮไลท์ด้วยนะ เอ้ย
เอาละให้เลิฟกูรูผ่าเป็นตอนๆเลยคนนี้
ผ่า
หัวจดเท้า
รูปลักษณ์ภายนอกเป็นไงคะ
ผ่านค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกคือคนนี้ผ่าน รสนิยมดี เทสเขาดี
คุณดูจากอะไร
ดูจากวิธีการเลือกหลาย ๆ อย่างในตัวเขา
อ่า mix and match กัน
มันไม่ดูไม่ได้ดูเยอะ
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ดูน้อย บางคนแบบเลือกมาก็คือดูเยอะไปหมดแต่อันนี้โอเคเขาโคที่เขาจัดมาก็คือละมุนเลย
เออ
โอเคพร้อมจะแนะนำตัวไหมฮะ
พร้อมครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็ค อุกฤษฏ์ บัวเฟื่อง ถึงหน้าผมจะไม่อ่อนวัย แต่หัวใจผมอ่อนโยนนะครับ
เยี่ยมไปเลยผมชอบคนนี้
ชอบพี่คนนี้ชอบพี่คนนี้
ผมชอบคนนี้เพราะฉะนั้นหนุ่มโสดตอนนี้มันจะเจ็บนิดนึงเพราะจังหวะสาวๆดับไฟในครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นการบอกเบื้องต้นเลยว่าสารร่างแบบเราผู้หญิงก็ชอบไหม ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ ยังไง
อย่าทำพี่ อย่าทำพี่สาว
อ่า
นิดนิดหน่อยหน่อยนิดหน่อยหน่อยดับไปแค่สิบสามคนเท่านั้นเองเหลือสิบเจ็ดคน
นิดเดียวนิดเดียว
ไหวไหมคะคุณพี่
ไหวครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
เอาล่ะผมใช้โอกาสนี้ต้อนรับสาวโสดคนใหม่ครับมิวโอเคและคุณก็เริ่มต้นได้ไม่เร็วโดยการเปิดไฟไว้ คนนี้น่าสนใจยังไง
เขาเหมือนพี่โอ๊ตปราโมทย์
อ่า
อ้าว
อ๋อ
เป็นคนที่แบบว่า
ฮะ
แต่งตัวเก่ง
มันเป็นความหมายที่ดีไหมการบอกว่าผู้ชายคนนี้เหมือนโอ๊ตปราโมทย์
อ่ะอ่าคุณโอ๊ตปราโมทย์ที่เขาไม่ธรรมดานะคะ
ยังไงคะความพิเศษของเขา
นี่ถ้าฝรั่งอีกนิดนึงก็คือโอ๊ตปราโมทย์เลย
เนาะ
แต่ว่าเขาว่าหุ่นดีกว่านะ
อ่า
โอ๊ตปราโมทย์อีกนิดนึงก็คือไม่ต้องเดินแล้วกิ้งแล้ว โอ๊ตปราโมทย์ ซึ่งถ้าเหมือนถ้าถ้าเขาบอกเหมือนคุณโอ๊ตปราโมทย์เนี่ยคือบอกเลยว่า คือดีแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ดีถือว่าดีแล้วล่ะคุณก็ดับไฟอ่ะ
ใช่
ก็ชอบสูงขาวค่ะแต่อันนี้พี่เขาดูเหมือนกับน่าจะเลขสามนิดๆแล้ว
อ๋อโตไปหน่อยโตไปหน่อย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคแต่มิวคุณเปิดไฟนะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคนนี้
คือจริงๆอ่ะเมื่อคืนหนูนอนน้อยไงแล้วแบบมันก็จะตาฝ้าๆหน่อยแต่พอมองไปที่เขาอยู่ๆมันก็ชัดเจนนะคะ
หงโยกเป็นยังไงคนนี้
คือเขาเดินมาปุ๊บหนูแสบตามากเลยตอนที่เขาหวัดดี
แสบตา
เพชรเขาใหญ่มากบอกเลย
อ๋อ
เพชรเขาใหญ่มาก <laughs> จริง
ไม่มีเลย คือมองละเอียดมาก
สไตล์เทสเขาแบบโอเค
ก็ไม่ใช่
โอเคชอบในลุคในสไตล์ของเขา
มาก ใช่ค่ะเขาแต่งตัวโอเค
แต่พลอยใสไม่คิดอย่างนั้นแฮะ
ตอนแรกออกมาก็คือแบบใช่เลยนะการแต่งตัวแต่หนูรู้สึกว่าเขาแบบโทษนะนะ มีเขาอะมันจั๊กจี้อะหนูไม่ชอบ
โอ้ไปอย่างไวเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเวทีมันแพงเบาๆหน่อย
เดินกระแทกส้นทาง โอเคอ่ะนี่มาดูสายชอบเคราเป็นไงติวเตอร์คนนี้เป็นไง
เอาจริงๆอ่ะหนูก็เคยเห็นคนมีเขาที่หล่อที่สุดตรงนี้แหละตอนนี้
เฮ้ย และที่น้าเน๊กยืนยืนมาตั้งนานอ่ะ
เอ้าเอ้ามีเขาเหรอคะ พี่ว่าขนเงาะ
หนักเลย หนักเลยพ่อพ่อกลับมาเหอะเด็กมัน
อ่าเชิญเชิญติวเตอร์
เห็นพี่อ่ะหนูก็เป็นแค่แมว
เออ
แค่แมวก็ชอบร้องแค่มองก็ชอบแล้วค่ะ
นั่นไง เนี่ย
เขาจดมา
มันอย่างนี้เนี่ยมันอย่างนี้นี่ดับไฟเมื่อไหร่จะออกข้างหลังเนี่ยเขาก็โอ้โหเปลี่ยนคนไม่หยุดเลยอ่ะคุณเลิฟกูรูฮะ
ครับผม
ผู้หญิงที่เออาดับไฟดับไฟดับไฟนี่อยากจะบอกอะไรพวกเธอหน่อยไหมฮะมันเหมือนมันปิดโอกาสตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ไม่ได้ปิดหรอกนะแพทเข้าใจว่าหนึ่งเลยคือไม่ใช่ไทป์
ครับ
แต่เรื่องความขาวเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดเขานะ
อ่า
เพราะจริงๆเนี่ยจริงๆที่ผิวเขาเข้มเขาอาจจะจริงๆข้างในเขาอาจจะขาวก็ได้
อ๋อ
จริงหรือเปล่าตรงส่วนไหนคุณคิดว่า
ทุกส่วนทุกส่วน อ้าวที่เขาค้ำเขาอาจจะมีเหตุผลก็ได้ว่าทำไมผิวเขาถึงเป็นอย่างนี้ข้างในเขาอาจจะขาวจั๊วเลยก็ได้เพราะแพ
อ๋อเปิดมาอ
เออ
ทก็รู้จัก
ลามเลย
เพราะแพทก็รู้จักผู้ชายที่แขนโคนละสีหน้าดำเลยแต่เปิดขึ้นมาก็ขาวจั๊วเลยนะ
เขาชอบแกะของขวัญค่ะ
แต่ผู้ชายเนี่ยไม่ว่าจะขายยังไงมันจะมีส่วนหนึ่งที่ไม่เคยโดนแดดแต่ดำดำ
ค่ะ มันคือส่วนไหนกันนะ
หัวเข่าของเรา เพราะว่าหัวเข่ามันเป็นหนังประเภทหนังยับย่นมันจะดำโอเค ซากุระคุณเปิดไฟไว้ครับ
ชอบคนไทยค่ะ ชอบคนผิวเข้ม
ครับ
เจอหน้าพี่เขาครั้งแรกก็อยากจะไปจับมือเขาแน่นๆเลยค่ะ แล้วก็รูดแหวนเงินเขาออกมา
เป็นมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพนี่
โอเคอย่าไปตบทรัพย์เขาเลย
ก็ชอบค่ะชอบคนไทยชอบคนผิวเข้ม
ครับผม
ค่ะแค่นี้ค่ะ
โอเคเอาละหนุ่มโสด เท่าที่เห็นอะไรนะ อ๋อมีอยากให้แวะมีอยากให้แวะแตงโม ยังไงแตงโม
นาก็รู้ว่าหนูชอบสไตล์ลุงอ่ะก็เกาหลีมาแล้วหนูก็บอกว่าหนูมันไม่ใช่ไทยหนูไทยหนูแบบนี้เลย
แบบนี้เลยนะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าพี่เขาไม่ใช่กรุงเทพ
ฮะ
ทำไม
ไม่ใช่น่าน
ครับ
อ่า
แต่พี่เขาใช่เลย
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละที่ได้ได้กันอะ
โอเค เฮ้ยคุณพัชรศรีคุณเป็นคนเลยป่ะฮะ
อ่ะเล่นกับกูซะแล้ว
เอ้คุณเป็นคนเลยหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถึงว่าดูไม่เหมือนคนเลยดูไม่เหมือนคนเลย อยากเล่นแค่นี้แหละฮะสบายใจละ หนุ่มโสด คนไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบคุณเลยคนชอบคุณก็ชี้มาทางคุณแล้วบอกเลยว่าคุณคือแบบที่ใช่ เอาละทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นหน่อยดีกว่าครับ และดับไฟได้ทุกเมื่อ
ชมเลยค่ะ